มีน้ำซุปอร่อยทำอะไรก็อร่อย วันนี้มุ้ยก็เลยเอาเทคนิคการต้มน้ำซุปที่หวานอร่อยและมีสีเหลืองทองสวยมาฝากกันค่ะ กระดูกเล้งจะทำให้น้ำซุปหวานอร่อยกว่ากระดูกส่วนอื่นๆค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปขณะที่ยังไม่เปิดไฟ จะทำให้เลือดในกระดูกละลายออกมา เพิ่มความหวานของน้ำซุป แล้วก็ทำให้น้ำซุปไม่ขุ่นอีกด้วยค่ะ ใส่เครื่องปรุงต่างๆ และผักที่ช่วยเพิ่มความหอมและความหวานของน้ำซุปตามนี้ได้เลยค่ะ การต้มน้ำซุปด้วยไฟอ่อนจะทำให้น้ำซุปใสขึ้นค่ะ ต้มนาน 1-2 ชั่วโมงนะคะ การต้มน้ำซุปที่นานขึ้นก็จะเพิ่มความหวานของน้ำซุปมากขึ้นอีกค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นำไปกรองเอาเศษผักแล้วก็เศษเครื่องเทศออก เท่านี้ก็จะได้น้ำซุปที่หวานอร่อย มีสีเหลืองทองสวยงาม สำหรับนำไปทำเมนูอร่อยๆแล้วค่ะ น้ำซุปสูตรนี้สามารถเก็บในตู้เย็นได้นาน 1 สัปดาห์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ